สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้ก็พบกันวันที่สองมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นวันแรกของปีที่เรามาเจอกันตรงนี้ มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเหมือนเดิมมาฝากกันก็จะมีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจไทยเราในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือปีนี้เนี่ยนะครับ แนวโน้มน่าจะออกมาในทิศทางไหนมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตหรือไม่อย่างไรเพราะว่าจะส่งผลกระทบหรือว่าไม่ใช่ส่งผลกระทบครับประทานโทษส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคุณผู้ฟังโดยตรงด้วยนะครับเดี๋ยวจะคุยกันกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของคณะกรรมการเกลือนะครับหรือที่เรียกกันภาษาสั้นๆว่าเป็นบอร์ดเกลือ คณะกรรมการพัฒนาเกลือทะเลไทยนะครับเขาได้ให้ความเห็นชอบกับมาตรการรองรับปริมาณเกลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็วางแผนที่จะพัฒนาเกลือทะเลของไทยเราให้มีการพัฒนาอย่าง เจริญเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์จุฑามาศ ทะแก้วพันธ์ผู้อำนวยการสถาบันเกลือทะเลไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับได้มอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับให้กับประชาชนและก็ลูกค้าของธนาคารเป็นของขวัญสองชิ้นนะครับประกอบไปด้วยวินัยดีมีเงินกับมีออมมีลุ้นวินัยดีมีเงินนั้นนะครับธนาคารออมสินจะมอบเงินจำนวนห้าร้อยบาทให้กับลูกค้า สินเชื่อของธนาคารที่มีวงเงินไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็มีประวัติการชำระหนี้ดี ต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสามปีนะครับไม่เคยมีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไม่มีประวัติการตัดหนี้ศูนย์แล้วก็มีสถานะหนี้เป็นปกตินะครับหรือว่าค้างชำระไม่เกินสามสิบวันขั้นตอนการดำเนินการนั้นนะครับเดี๋ยวธนาคารจะส่งข้อความให้ลูกค้าในกลุ่มนี้ได้กดรับสิทธิ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับนี่เป็นของขวัญชิ้นที่หนึ่ง ส่วนชิ้นที่สองครับ มีออมมีลุ้นนะครับกับสลากออมสินสองปี ซึ่งธนาคารได้เพิ่มรางวัลพิเศษอีกจำนวนยี่สิบสี่รางวัลนะครับมูลค่ารางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้นยี่สิบสี่ล้านบาทให้กับผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษสองปี ระหว่างวันที่สองธันวาคมถึงสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับซึ่งจะฝากเป็นแบบใบสลากหรือว่าสลากแบบเดิมก็ได้หรือว่าจะเป็นสลากดิจิทัลก็ได้เช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบเสื้อยืดรายการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพร้อมกับปฏิทินตั้งโต๊ะจากการท่าเรือแห่งประเทศไทยเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับเพียงแค่ คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งชุดหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับโดยทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน เดี๋ยวคำถามตามมานะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินได้มอบความพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารซึ่งเป็นลูกค้าปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถที่จะขอเพิ่มวงเงินสินเชื่อ บ้านเติมตังในวงเงินไม่เกินสิบล้านบาทนะครับธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ช่วงสองปีแรกต่ำสุดนี่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้มอบความพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะซึ่งเป็นลูกค้าปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถที่จะขอวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมกับสินเชื่อบ้านเติมตังในวงเงินไม่เกินสิบล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย ช่วงสองปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านเติมตังซึ่งธนาคารออมสินได้มอบความพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อที่เป็นสินเชื่อเคหะในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะขอ วงเงินสินเชื่อบ้านเติมตังได้สูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทนะครับหรือว่าไม่เกินสิบล้านบาทอัตราดอกเบี้ยช่วงสองปีแรกเนี่ยคำถามคืออยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่ต่ำสุดร้อยละเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สามสิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อ วันศุกร์ที่แล้วนะครับเป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณสลาวุธณรากรด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงจอเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับเรื่องราวของแนวโน้มเศรษฐกิจไทยในปีหน้ามีการประมาณการกันมาพอสมควรทีเดียวนะครับของไทยเราคร่าวๆณวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ คุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับปีนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณพิสิทธิ์ฮะ
คือสถานการณ์ปีนี้นะครับ ก็ก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงปลายปีเนี่ย เรื่องของการใช้จ่ายภายในประเทศนี่ก็ฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะการลงทุนการบริโภคภาคเอกชนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ฟื้นตัวได้ แต่ว่าเราก็จะเห็นเรื่องของการส่งออก เรื่องของการผลิต สินค้าเพื่อการส่งออกเนี่ยที่มันที่มันชะลอตัวลงบ้าง อันนี้ก็เป็นผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกนะครับที่ที่ที่เราจะเห็นเรื่องของการค้าสินค้าเนี่ยที่ชะลอตัวครับ
ครับ อืม ครับต่อเนื่องถึงปีนี้เลยไหมฮะ
ก็ก็มองก็มองว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกก็น่าจะชะลอตัวต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเราก็จะเห็นทุกคนก็มองนะฮะเศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจยุโรปในปี
กับ
สองห้าหกหก หกหก เนี่ยน่าจะชะลอตัวลงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดคาดหมายไว้แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจปีนี้เศรษฐกิจโลกน่าจะชะลอตัวลงก็อาจจะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยในเรื่องของการส่งออกอยู่บ้างนะครับก็จะเห็นนะฮะอย่างตัวเลข
อืม
ส่งออกสินค้าเนี่ยที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลบ หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการส่งออก นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เราจะเห็นได้ว่าเรื่องของการส่งออกเนี่ยมีมีผลกระทบกับกับเศรษฐกิจ อยู่บ้างนะครับใน
ครับ
แต่ว่าการใช้จ่ายภายในประเทศเนี่ยอย่างเราจะเห็นเรื่องของปริมาณรถจักรยานยนต์
อืม
นะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยขยายตัว สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับที่ปรับตัวดีขึ้นรายได้เกษตรกรหักเงินเฟ้อเนี่ยเดือนพฤศจิกายนก็ขยายตัว
ครับ
เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับ ครับ
ก็ถือว่าเยอะนะฮะเก้าจุดเก้าฮะ
อันนี้ก็จะเป็น ภาพใช่ครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับอย่างที่เราทราบกันนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็เดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย ปีที่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะ ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าที่หลายฝ่ายคาดไว้ครับ
ครับ อืมเดิมทีคาดไว้ประมาณสิบล้านใช่ไหมฮะเกินมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
สินะอืมถือว่าเยอะทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้มาดูในในภาพรวมแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งออกเป็นหน้าต่างๆจะเป็นยังไงบ้างครับคุณพิสิทธิ์ครับ
คือถ้าถ้าแบ่งออกเป็นด้านต่างๆเนี่ยเราก็ปีนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องหวังเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม ครับ
ที่จะกลับเข้ามานะครับเอ่อเรื่องปีนี้หลายสำนักก็คาดนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านถึง ยี่สิบสี่ ล้านคน
ครับ
นะครับอย่างของกระทรวงการคลังเราก็คาดไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน
อืม
นะครับแต่พอตอนนี้เราเห็นสัญญาณล่าสุดของจีนที่จะ
จีนเปิดใช่ไหมฮะ
เร่งการเปิดประเทศเนี่ย
ครับ
ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอัพไซด์ที่จะให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าที่คาดไว้ได้ครับ
อืมครับ
อันนี้ก็จะส่งผลดีกับเศรษฐกิจไทยครับ
ครับถ้าเกิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเราต้องประเมินอีกทีเมื่อไหร่ฮะตัวเลขตรงนี้
เดี๋ยวกระทรวงการคลังจะมีการประเมินอีกทีหนึ่งปลายเดือนมกรานี้ช่วงปลายเดือนนี้ครับก็จะมีการทบทวนตัวเลขแล้วก็ประมาณการเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะเห็นอย่างผมว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย
อ๋อครับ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  ครับ
ต่อคนเนี่ยใช้จ่ายในประเทศไทยต่อทริปเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาท โดยเฉลี่ย
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มากกว่าที่เราคาดหนึ่งล้านคนเนี่ยก็จะเป็นรายได้เข้ากับประเทศประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท
ห้าหมื่นล้านอืม
ครับอันนี้ก็จะเห็นเม็ดเงินที่ที่มีโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาเกิน ที่เราคาดไว้ห้าล้านคน
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นเม็ดเงินเข้ามาเนี่ย สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท
ถ้าสิบล้านล่ะฮะ
ที่ที่เข้ามากระตุ้น ถ้าโอ้ถ้าขึ้นไปแตะห้าสิบล้านก็
อ๋อ
ก็จะเป็นผลอันนี้ก็จะถือว่าเป็นช่วงก่อนโควิดเลยเพราะก่อนโควิด เราเคยมีนักท่องเที่ยวประมาณสี่สิบล้านคน
อ๋อ โอ้โหนี่ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะเข้ามาเนี่ย
นะครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าล้านตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยนะฮะอืม
ยังยัง ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้โดยโดย
ก็คงก็คงต้องใช้เวลาสักพักเนี่ยครับ
ครับโดยหลักเนี่ยคุณวิสิทธิ์ครับ
ที่กว่านักท่องเที่ยวจะกลับมา
ในเชิงวิชาการเนี่ยนะฮะพอเงินมันเข้ามาภาคการท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ยมันมีการ
ครับ
มีการหมุนมีการกระจายไปยังกลุ่มอะไรยังไงแล้วมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจยังไงฮะมันเป็นผลดียังไงบ้างฮะคุณพิสิทธิ์ฮะ
เอ่อถ้าเราดูเนี่ย supply chain ของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเริ่มต้นเข้ามาก็การเดินทางนะครับ
ครับ อ่าใช่
เดินทางด้วยเครื่องบินเดินทางโดยสนามบิน
ครับ
เข้ามาเสร็จก็ต้องเดินทางด้วย รถแท็กซี่รถบัส
ครับ
นะครับระบบโลจิสติกก็จะได้ประโยชน์ นักท่องเที่ยวเข้ามาพักโรงแรมนะครับภาคภาคธุรกิจโรงแรม
ฮะ อืม
มารับประทานอาหารก็ภาคเอ่อภาคร้านอาหาร
ฮะ
เมื่อจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าก็ค้าปลีกค้าส่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย supply chain ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันก็จะเน้นไปทางภาคบริการที่เราจะเห็น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาคบริการก็จะได้รับประโยชน์
ไม่ใช่ภาคการผลิตนะฮะอืม
ภาคการผลิตก็จะเป็น second round
ก็มีส่วนนะ อ่าครับครับครับใช่ครับ
ที่พอเขาไปซื้อของ การผลิตสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่แต่ทางตรงเนี่ยจะเป็นภาคบริการที่ที่จะได้รับอานิสงส์โดยตรงครับ
ครับ อ๋อก็ถือว่าเป็นเครื่องจักรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญของประเทศไทยเรานะฮะพูดถึงว่า
ใช่ครับใช่ครับเพราะเพราะประเทศไทยเราภาคบริการก็เป็นสัดส่วนที่ใหญ่ในระบบเศรษฐกิจครับ
อืมครับ กี่เปอร์เซ็นต์ฮะตอนนี้ของ จี ดี พี
ประมาณถ้าถ้านับเป็นภาคบริการเนี่ยประมาณสามหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหใหญ่ใหญ่สุดเลยนะฮะหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
ครับ
มันก็จะมีหลายภาคส่วน ครับ
อืมครับคือบริการเราไม่ได้หมายถึงว่าเป็นบริการเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันจะมีการเงินการคลังแต่มีอะไรอีกสารพัดอย่างเลยใช่ไหมคุณพิสิทธิ์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับบริการด้านสาธารณสุขบริการด้านการศึกษาบริการทางการเงินบริการภาครัฐ
ครับ อืม
บริการ ค้าปลีกค้าส่งท่องเที่ยวโลจิสติกส์บริการด้านโทรคมนาคม
ฮะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาคบริการทั้งหมดครับ
อ่าครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอหลังมกราตัวเลขน่าจะออกมาว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเข้ามาในประเทศไทยอาจจะเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะประมาณปลายปลายเดือนนะคุณพิสิทธิ์ฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ส่วนภาคอื่นล่ะครับภาคการส่งออกภาคอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ภาคการส่งออกเนี่ยก็หลายฝ่ายนะครับก็มองตรงกันว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้นะครับอยู่ในภาวะชะลอตัว
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐยุโรปเนี่ยเพราะฉะนั้นภาคการส่งออกนี่ก็น่าจะโอกาสที่จะ ไม่ค่อยขยายตัวก็มีอยู่สูง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเ, เรื่องของการส่งออกสินค้าเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไทย
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือแล้วมันก็จะเชื่อมโยงไปถึงภาคการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับเพราะประเทศไทยเราก็เป็นฐานการผลิตสินค้าส่งออกสำคัญเช่นอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะจะได้รับผลกระทบในส่วนนี้แล้วก็สินค้าเกษตรบางบางบางรายการนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบ
อืม
นะครับแต่ว่าเราก็หวังว่าการใช้จ่ายภายในประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะการบริโภคการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยจะมาเป็นตัวช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในปี หกหก นี้นะครับ
อืม
ก็โดยเฉพาะเมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้น
ฮะ
ไทยเที่ยวไทยมากขึ้น
ครับ
คนต่างชาติเที่ยวไทยมากขึ้น
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่จะมาช่วยเรื่องของการใช้จ่ายการลงทุนภายในประเทศให้ให้ปรับตัวดีขึ้นและจากที่เราเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ย
ครับ
นักลงทุนก็มาขอการสิทธิประโยชน์การลงทุนจาก บี โอ ไอ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็น่าจะส่งผลดีต่อการลงทุนภาคเอกชนในในระยะต่อจากนี้ไปครับ
อืม ส่วนใหญ่เป็นอุตสาหกรรมประเภทไหนฮะคุณพิสิทธิ์ฮะ
ก็จะเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับเอ่อเอ่อ
อ๋อ
petrochemical นะครับที่ที่มีการขอสิทธิประโยชน์การลงทุนมากๆยานยนต์
ครับ อืม ยานยนต์
นะครับที่ที่เป็นข่าวดีก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับดิจิทัล
ฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะมาช่วย ยกระดับเศรษฐกิจไทยในอนาคตครับ
ครับอันนี้ยังไม่ได้รวมอุตสาหกรรมปิโตรเคมีใช่ไหมฮะของซาอุดิอาระเบียเขา
ครับครับ
อันนั้นอีก
เดี๋ยวเข้าใจว่าก็จะมีมาเพิ่มขึ้นมาอีกครับ
อ๋อทยอยทยอยกันมานะฮะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่เราทำไปโดยเฉพาะโครงสร้างของรัฐบาลที่ดำเนินการเรื่อง อี อี ซี เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันมันสามารถรองรับพวกการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้ขนาดไหนครับคุณพิสิทธิ์ฮะ
เอ่อก็จะก็จะรองรับได้นะครับเพราะว่า อี อี ซี เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐ
ครับ
นะครับที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นยกระดับสนามบินอู่ตะเภา
อ่าอ่าครับ
ยกระดับ พัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง
ครับ
มอเตอร์เวย์นะครับรถไฟความเร็วสูงอันนี้มันก็หลังโควิดมันก็คงจะดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็
อืม
ส่งผลต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ อี อี ซี
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนมาลงทุนในพื้นที่ครับ
ครับได้มาแน่นอนนะฮะอันนี้
ครับ
นะครับซึ่งดูดูแล้วเนี่ยคุณพิสิทธิ์ครับเอาล่ะในเมื่อเรามองเห็นทิศทางที่มันจะเติบโตไปขนาดนี้ได้เนี่ยมันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรที่อาจจะเป็นอุปสรรคบ้างหรือเปล่าคุณพิสิทธิ์โดยเฉพาะเรื่องพลังงานเนี่ยเอาตรงๆนะฮะคุณพิสิทธิ์
ครับ
<laughs> คุยกันมาทั้งปีแล้ว
คือ ถ้าเรื่องพลังงานเนี่ยผมออกก็หลายฝ่ายมองนะครับอาจจะมีความท้าทายเรื่องของ
ฮะ
ราคาไฟฟ้าที่ต้องปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นต้นทุนที่ผู้ประกอบการจะต้องต้อง ประสบในในปีนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามองในด้านอื่นราคาน้ำมันก็น่าจะปรับตัวลดลง
อืม
นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นปัจจัยที่ช่วยในเรื่องของการขนส่งโลจิสติกส์ต่างๆที่ต้นทุนน้ำมันก็เป็นต้นทุนหลัก แต่ว่าเรื่องของไฟฟ้าก็อาจจะเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่โดยรวมผมว่าเรื่องของพลังงานก็คงจะอยู่ในภาวะที่ที่ดีขึ้นนะครับจากราคาน้ำมันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆที่ปรับตัวลดลง
ครับ ไฟฟ้าใช่ไหมฮะอืม ครับ ครับ
คาดว่าปรับตัวลดลงในปีนี้ครับ
อืมครับอันนี้ยังไม่รวมปัจจัยที่เกี่ยวกับว่าโอกาสที่จะฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะฮะมีโอกาสไหมฮะคุณพิสิทธิ์
ก็หลายฝ่ายก็มองนะว่า เศรษฐกิจโลกชะลอตัวเนี่ยก็คงจะไม่ได้อยู่ในภาวะที่ยืดเยื้อนะครับ
อืม
ปลายปีก็อาจจะมีสัญญาณที่ที่พอจะฟื้นตัวดีขึ้นโดยเฉพาะวันนี้เราเห็นจีนออกมาเปิดประเทศเนี่ย
ฮะ
การใช้จ่ายการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยก็น่าจะช่วยช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจจีนปีนี้ก็คาดว่าจะฟื้นตัว
ครับ
นะครับจากการคลายล็อกดาวน์โควิดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยให้ เศรษฐกิจโลกในในในปีนี้น่าจะมีอัพไซด์อยู่ได้บ้างนะครับ
ครับ ครับแล้วก็เรื่องของรัสเซียกับยูเครนแหละฮะเงียบๆแล้วนี่ฮะ
ครับอันนี้ก็คงจะเป็นผมว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครนก็จะเป็นเรื่องของการความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อ
ครับ
นะครับถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรอะไรรุนแรงไปมากกว่านี้เนี่ย
อืม
มันก็คงจะอยู่ในสิ่งที่ ทุกคนรับรู้ข่าวนี้ไปแล้วเรื่องของความเชื่อมั่นเรื่องของอะไรคงจะไม่ได้ไม่ได้กระทบมากนะครับ
อืม ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเด็นที่ต้องจับตามองในปีหน้าและอาจจะ ทำให้ประเทศไทยเราโดนผลกระทบไปด้วยเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ประเด็นที่ต้องจับตามองผมว่าอันที่หนึ่งก็เรื่องของเศรษฐกิจโลก
ครับ
โดยเฉพาะจับตาเศรษฐกิจสหรัฐยุโรปนะครับที่เป็นคู่ค้าสำคัญของไทย นะครับเรื่องของสถานการณ์หนี้ครัวเรือนนะครับที่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เราก็อยู่ในภาวะระดับหนี้ที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของเรื่องของการ กำลังซื้อของภาคประชาชนอยู่ได้บ้าง
อืม ฮะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักๆที่เราควรจะต้องติดตามแต่ว่าโจทย์นโยบายของรัฐก็เราพยายามผลักดันเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ปัญหาหนี้สินอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะมาช่วย
ครับ
สนับสนุนแก้ไขปัญหา
อืม
หนี้สินอยู่ได้นะครับหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลก
ครับ
นอกประเทศกับเรื่องหนี้สินแต่เราก็มีอัพไซด์มีปัจจัยบวกก็คงจะเป็นเรื่องของจีนเปิดประเทศเรื่องของสถานการณ์โควิดที่ดีขึ้นเนี่ยอันนี้ก็จะมาทดแทนแต่จุดเน้นอันนึงที่สำคัญเนี่ยก็คือเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยหลายฝ่ายมองว่าจะเติบโตได้ดีกว่าปีนี้
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับซึ่งจะแตกต่างจากหลายประเทศในประเทศส่วนใหญ่ในโลกเนี่ย เศรษฐกิจปีเศรษฐกิจปีหกหกเนี่ยจะชะลอตัวเทียบกับปีหกห้า
ครับ
ของไทยเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจที่ปีหกหกปีนี้ที่ฟื้นตัวได้เร่งขึ้นจากปีที่แล้ว
อืม ครับแสดงว่าถ้าพูดถึงเรื่องอัตราการว่างงานของเรานี่จะลดลงสิครับเนี่ย
ก็ก็มีเราก็เริ่มเห็นการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นการว่างงานที่ลดลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็ก็มองไปถึงปีนี้ว่าถ้าสถานการณ์กิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
การการจ้างงานก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นครับ
อืมเป็นไปได้
ต่อเนื่อง ครับ
นะครับดูดูแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเอาเป็นว่าถ้าปีปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมมติสมมตินะครับสมมติว่าเกิดไม่มีอะไรที่จะมาเป็นประเด็นเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรที่ทำให้เอ่อเกิดเรื่องช็อกโลกขึ้นมาอีกเนี่ยคุณพิสิทธิ์ครับ ของเราประเทศไทยเราจะเป็นยังไงครับเศรษฐกิจเรา
เอ่ออย่างตัวเลขล่าสุดที่กระทรวงการคลังประเมินไว้เนี่ยปีที่แล้วปีที่แล้วเราคาดว่าจะขยายตัวได้ประมาณ สามจุดสี่
ฮะฮะ
ปีนี้เราคาดว่าจะขยายตัวได้ สามจุดแปด
สามจุดแปดครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพของเศรษฐกิจการคาดการณ์ของเศรษฐกิจที่เร่งตัวขึ้นในปีนี้ครับ
อืมถือว่าไม่ร้อนแรงมากใช่ไหมฮะกำลังดีใช่ไหมคุณพิสิทธิ์
ครับ ก็ก็ไม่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 ร้อนแรงมากครับเพราะว่าศักยภาพเศรษฐกิจไทยก็ก็มองว่าน่าจะขยายตัวได้เอ่อ อย่างแผนยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ก็มองว่าเศรษฐกิจไทยมีศักยภาพขยายตัวได้ร้อยละห้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องเดินหน้าผลักดัน การเติบโตของเศรษฐกิจให้ให้ขยายตัวได้ตามเป้าหมายครับ
ครับส่วนเรื่องตลาดเงินตลาดทุนล่ะฮะ
ตลาดเงินตลาดทุนผมมองว่า ทิศทางตลาดดอกเบี้ยก็น่าจะของไทยก็น่าจะอยู่ในภาวะที่ปรับตัวสูงขึ้นตามดอกเบี้ยโลกนะครับในอนาคตแต่ก็คงไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นมากเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
เศรษฐกิจไทยก็ยังอยู่ในภาวะของการค่อยๆฟื้นตัว
อ๋อ
นะครับเรื่องของตลาดทุนผมมองว่าน่าจะเป็นทางบวกเพราะว่า กำไรของภาคผู้ประกอบการ เศรษฐกิจที่ทางเศรษฐกิจที่เติบโตได้มากขึ้นก็น่าจะเป็นที่ดึงดูดของนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
ให้มาลงทุนในตลาดทุนเพิ่มขึ้นครับ
อืมครับแต่ถ้าไปติดเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อธนาคารกลางของสหรัฐเขาปรับดอกเบี้ยอีกนะฮะ
ครับ เอ่อผมว่าในในระยะต่อจากนี้ไปเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐก็คงจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่ผมว่าตลาดคาดการณ์ว่าคงจะปรับขึ้นอีกไม่ได้มากไม่มากแล้ว
อ๋อ
เพราะทิศทางเงินเฟ้อของสหรัฐหรือของทั่วโลกเนี่ย เอ่อถ้าผมตัวเลขผมดูตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐยุโรปเนี่ย
ครับ
มันพีคประมาณเดือนกันยา
กันยาใช่ไหมฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยตุลาพฤศจิกาเนี่ยเราเริ่มเห็นสัญญาณเงินเฟ้อที่เริ่มปรับตัวลดลงของไทยเนี่ยเงินเฟ้อเราพีคประมาณสิงหา
เริ่มย่อ อืม สิงหาครับ
ที่สิงหาปีที่แล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มเห็นทิศทางเงินเฟ้อในปีนี้ที่จะลดลง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ลดแรงกดดัน
อืม
ธนาคารกลางประเทศต่างๆในการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย
ครับ ครับ
ในปีนี้ครับ
ถ้าอเมริกาเขาไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกเนี่ยเอ่อเงินมันจะไหลมาแถบบ้านเราไหมฮะคุณพิสิทธิ์
ก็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 มีโอกาสนะครับเพราะว่า ถ้าอเมริกาชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอย่างเราอย่างตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้น
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของก็มันมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นตลาดคาดการณ์ว่าอเมริกาจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
ครับ
ไซเคิลของการขึ้นดอกเบี้ยในสหรัฐ ใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ทิศทางเรื่องของการท่องเที่ยวต่างชาติของไทยที่กลับมาฟื้นตัวเนี่ย
อืม ครับ
รายได้จากการท่องเที่ยวต่างชาติกลับเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับอันนี้อันนี้เราก็จะเห็นนะว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยถ้าถ้าทิศทางเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ตลาดเงินตลาดทุนของไทยก็น่าจะ อยู่ในภาวะที่ ฟื้นตัวต่อเนื่องครับ
อืมครับแสดงว่าเงินบาทก็ไม่น่าจะสวิงมากเกินไปแล้วสิครับ
ก็ก็ถ้าถ้าอยู่ในทิศทางที่คนคาดการไว้ก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะสวิงมากครับไม่น่าจะผันผวนมากครับ
ขอให้เป็นเช่นนั้น ฮะฮะ อ่าครับได้ครับเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ พัวพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักนโยบายเศรษฐกิจมหภาคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับคุณผู้ฟังครับก็จะนี่แหละครับเป็นประเด็นต่อเนื่องกันมาเดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดตลาดหุ้น ตลาดทุนเนี่ยนะครับก็คงจะต้องดูนะครับทิศทางจะมีเงินจากกองทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในตลาดบ้านเราหรือไม่อย่างไรเพราะถ้าเกิดว่าผลตอบแทนของเราเกิดดีกว่าของดอกเบี้ยสหรัฐนี่ก็แน่นอนแล้วครับเงินมันจะย้ายมาและพอเงินย้ายมาตาม demand supply จะทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นมาทันทีนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นความรู้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับคุณผู้ฟังครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินนะครับวันนี้ เรื่องของ คณะกรรมการพัฒนาเกลือทะเลไทยหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าบอร์ดเกลือเนี่ยนะครับบอร์ดก็มาจากคำภาษาอังกฤษนะฮะที่แปลว่าคณะกรรมการนี่แหละแล้วก็เกลือก็คือเกลือภาษาไทยบอร์ดเกลือเขาให้ความเห็นชอบกับมาตรการ รองรับปริมาณเกลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็เตรียมที่จะเร่งแผนพัฒนาเกลือทะเลไทยให้มีคุณภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์จุฑามาศ ทักแก้วพันธ์นะครับผู้อำนวยการสถาบันเกลือทะเลไทยในช่วงทำมาหากินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินได้มอบความพิเศษให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะซึ่งเป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารเนี่ยนะครับโดยสามารถที่จะขอวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมจากสินเชื่อบ้านเติมตังโดยวงเงินสูงวงเงินสินเชื่อสูงสุดนะครับไม่เกินสิบล้านบาท อัตราดอกเบี้ยช่วงสองปีเนี่ยต่ำสุดจะอยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่นี่เป็นข้อมูลเป็นคำถามนะครับร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับเป็นตัวเลข เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ